คุณเคยอยู่ในห้องเงียบๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามีเสียงฮึม หรือว่าเสียงฮัมเบาๆลอยวนอยู่ไหมครับ ไม่ใช่เสียงเครื่องปรับอากาศ ไม่ใช่เสียงจากข้างบ้าน แต่เป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนมาจากทุกทิศทาง และก็ที่น่าขนลุก ก็คือไม่มีใครรอบตัวคุณที่ได้ยินมันเลย นี่ไม่ใช่จินตนาการหรือว่าเรื่องลี้ลับจากภาพยนตร์นะครับ แต่ว่ามันคือ TheHum ปรากฏการณ์เสียงลึกลับที่คนทั่วโลกกำลังได้ยิน แต่ก็ไม่มีใครอธิบายมันได้ โดยรายงานเริ่มต้นมาจากเมืองทาวส์ในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ต่อด้วยอังกฤษ แคนาดา นิวซีแลนด์ หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น ในบางเมืองนะครับ คนจำนวนมากเริ่มได้ยินเสียงนี้พร้อมกัน เสียงคล้ายมอเตอร์เบาๆ เสียงที่ไม่ดัง แต่ทำให้คนปวดหัว วิตก เครียด และบางครั้งเนี่ยถึงกับต้องย้ายบ้านหนี เสียงนี้อาจกำลังอยู่ใกล้ตัวคุณกว่าที่คุณคิด
Born to We. The good story for you.
โดยเสียงฮัมแรกที่ถูกบันทึกว่าเป็นข่าวระดับชาติ เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าทาวส์ รัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยย้อนกลับไปในปี 1992 ชาวเมืองกว่า 2% เนี่ยได้รายงานว่าพวกเขาได้ยินเสียงฮึมหรือเสียงฮัมเบาๆอย่างต่อเนื่อง เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงที่มนุษย์เคยได้ยินทั่วไป และก็สิ่งที่แปลกคือไม่สามารถระบุทิศทางของเสียงได้เลย เสียงที่ว่านั้นดังต่อเนื่องในช่วงกลางคืนมากกว่ากลางวัน จะคล้ายๆเสียงเครื่องยนต์เบาๆที่ลอยอยู่ในอากาศ โดยหลายคนคิดว่าอาจเป็นเสียงจากโรงงานหรือว่าเครื่องจักร แต่ว่าวิศวกรก็ได้ทดสอบนะครับ ว่าไม่มีเครื่องจักรใดทำงานตลอดเวลาในพื้นที่ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนิวเม็กซิโกได้มีการเข้าไปตรวจสอบใช้อุปกรณ์ตรวจจับเสียงความถี่ต่ำ แต่ก็ไม่มีอะไรปรากฏบนเครื่องมือ นั่นหมายความว่าเสียงนี้มีอยู่ แต่ไม่มีแหล่งกำเนิดที่ตรวจสอบได้ และต่อมาก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในอังกฤษและก็สกอตแลนด์ มีคนได้ยินเสียงแบบเดียวกัน แต่ว่าก็ตรวจสอบไม่ได้นะครับ ซึ่งพอเริ่มมีข่าวมากขึ้น คนเริ่มเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า TheHum มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ใดที่หนึ่ง แต่เริ่มเกิดในเมืองเล็กๆทั่วโลก ทั้งในยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย รวมถึงเอเชีย โดยคนที่ได้ยินนี้มักจะอยู่ในช่วงอายุ 40 ปีขึ้นไป และส่วนใหญ่มักเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย คำถามก็คือว่า ทำไมถึงมีคนได้ยินเสียงนี้แค่บางคน แล้วทำไมเสียงนี้ถึงไม่มีอยู่บนเครื่องมือวัด หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเสียง มันอาจไม่ได้มาจากภายนอกเลย และเมื่อเสียงนี้ไม่ปรากฏบนเครื่องมือวัด และก็ไม่มีใครมองเห็นแหล่งที่มา นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มเสนอทฤษฎีต่างๆขึ้นมา ซึ่งแต่ละทฤษฎีก็ฟังดูเป็นไปได้ แต่ว่าก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้แน่ชัด โดยทฤษฎีแรกนะครับ คือเสียงจากอุปกรณ์อุตสาหกรรม เช่นพัดลมระบายอากาศ โรงงานไฟฟ้า หรือสถานีโทรคมนาคม ซึ่งอาจส่งคลื่นความถี่ต่ำมากๆ ที่มนุษย์บางคนเท่านั้นที่จะไวต่อมัน แต่เมื่อทดลองปิดระบบเหล่านี้ เสียงนี้ก็ยังคงอยู่ และอีกทฤษฎีหนึ่ง เสนอว่าอาจจะมาจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ต่ำซึ่งถูกปล่อยออกมาจากเรดาร์สายส่งไฟฟ้าแรงสูงหรืออุปกรณ์ทหารบางประเภทแต่นั่นก็ไม่ได้อธิบายว่าทำไมถึงมีคนได้ยินในสถานที่ที่ห่างไกล ไม่มีโครงสร้างอุตสาหกรรมเลยแม้แต่น้อย บางกลุ่มมองไปถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นเสียงที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเหมือนที่สัตว์บางชนิดสามารถตรวจจับก่อนเกิดแผ่นดินไหว แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าคือเสียง TheHum มักเกิดในพื้นที่ที่ไม่มีภัยธรรมชาติไม่มีแรงสั่นสะเทือนใดๆและการตรวจสอบด้วยไมโครโฟนแรงสูงก็ยังไม่สามารถจับเสียงเหล่านี้ได้ ซึ่งแปลว่าหากเสียงนี้มีอยู่จริงในโลกภายนอกมันก็ต้องซ่อนตัวเก่งมากหรือไม่ก็ไม่ได้มาจากภายนอกเลย เมื่อภายนอกไม่สามารถอธิบายได้นักวิทยาศาสตร์จึงหันมาดูภายในร่างกายมนุษย์แทน ซึ่งหนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือการที่สมองสร้างเสียงขึ้นมาเองจากความเครียดหรือระบบประสาทไวเกินก็จะคล้ายคนที่ได้ยินเสียงจิ้งหรีดในหูแม้บางครั้งจะไม่มีจิ้งหรีดอยู่เลยก็ตามนะครับ บางคนอาจจะมีการสั่นสะเทือนของกล้ามเนื้อในช่องหูชั้นกลางหรือมีระบบสมดุลเสียงผิดปกติทำให้สมองตีความเงียบเป็นเสียงฮัม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่มีเสียงอื่นมากลบเช่นกลางคืนหรือว่าในพื้นที่ชนบท แต่แม้จะมีทฤษฎีที่ฟังดูเข้าใจได้ คำถามใหญ่ยังคงอยู่นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแค่ในหัวของใครบางคน ทำไมคนจำนวนมากถึงได้ยินพร้อมกันในสถานที่เดียวกัน และทำไมคนที่ไม่รู้จักกันเลยจากประเทศต่างๆถึงได้ยินเสียงเดียวกัน เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทั้งนักวิทยาศาสตร์นักจิตวิทยาและคนธรรมดาทั่วไปก็ยังคงถกเถียงกันจนมาถึงทุกวันนี้ สำหรับบางคนนะครับเสียงฮึมหรือว่าเสียงฮัมนี้อาจจะดูฟังไร้พิษภัยแต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่ามันรบกวนชีวิตจริงๆโดยมีรายงานจากหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแคนาดาอังกฤษหรือว่าสหรัฐอเมริกาที่ผู้คนจำนวนมากเริ่มมีอาการวิตกกังวลเรื้อรัง บางคนถึงกับเป็นโรคนอนไม่หลับ ปวดหัวเรื้อรังและอารมณ์แปรปรวน ซึ่งต่อให้เสียงนั้นไม่ได้ดังมากแต่พออยู่กับมันทุกวันทุกคืนสมองก็เริ่มขยายออกมาจนกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวตลอดเวลา และก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ย้ายออกจากเมืองของตัวเองเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเพื่อหวังว่าจะหนีเสียงนั้นได้ แต่ในบางกรณีเสียงก็ยังตามไปถึงที่ใหม่ของเขา นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องเสียงแต่มันคือเรื่องคุณภาพชีวิตและจิตใจของคนที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ไม่มีใครเชื่อเขา TheHum ไม่ใช่เรื่องลี้ลับตามสื่อบันเทิงแต่ว่ามันคือเสียงปริศนาที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คนทั่วโลก ซึ่งมีทฤษฎีมากมายทั้งที่อธิบายจากเครื่องจักรคลื่นเสียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแม้แต่ปฏิกิริยาทางสมองแต่เรายังไม่มีคำตอบชัดเจนว่าเสียงนี้มาจากไหน มันอาจจะเป็นคลื่นความถี่ต่ำที่เครื่องมือยังจับไม่ได้หรือมันอาจจะเป็นเงาของเสียงที่สมองเราสร้างขึ้นมาเอง และบางทีคำตอบก็อาจจะอยู่กึ่งกลางระหว่างวิทยาศาสตร์กับจิตใจ ปริศนานี้ยังคงอยู่และยังคงก่อคำถามใหม่ๆให้มนุษย์อย่างเราต้องตามหา